สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนพันธุ์แท้ครับ สำหรับค่ำคืนนี้เราจะพูดถึงเครือของเซ็นทรัลกรุ๊ปซึ่งเป็นธุรกิจดำเนินธุรกิจของห้างค้าปลีกห้างสรรพสินค้าโรงแรมรีสอร์ทซึ่งก่อตั้งโดยนายเตียงจิราธิวัฒน์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ปัจจุบันนะครับ การบริหารงานของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป บริหารโดยสมาชิกของตระกูลจิราธิวัฒน์ซึ่งตลอดระยะระยะเวลา หกสิบ ปีนี้ ความสำเร็จของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป เป็นไปอย่าง ดูดีโดดเด่น เราไปดูความสำเร็จของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปเลยครับ เอาละครับนั่นคือความสำเร็จของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปวันนี้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้เราพูดถึงบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาดูแลบริหาร โครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป วันนี้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ จะเป็นใคร ผู้เข้าแข่งขันเป็นใครบ้าง เราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมวิทวินเจริญจิตมั่นครับ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าฝ่าย บุคคลบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาครับ วันนี้จะมาชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ครับ ผมรับรองครับ ชนะแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปุญญวีปัจจันตโคสิทธิ์ ปัจจุบันเป็นพนักงานฝ่ายขายของเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาคว้าชัยใน แฟนพันธุ์แท้ สองพันสิบสอง ค่ะ วันนี้แซ่บเวอร์
สวัสดีครับ ผมชื่อวลิตแซ่ลีครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหาร บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาครับ วันนี้ผมทำงานกับบริษัทเซ็นทรัลมา สามสิบกว่าปี วันนี้ไม่พลาดแน่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมนั่นก็คือโฉมหน้าของ ผู้เข้าแข่งขันรายการแฟนพันธุ์แท้ครับ คุณวิทวิน คุณวริศคุณบุญยวีครับ เราจะเป็นผู้เข้าแข่งขัน สำหรับรอบแรก ของผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านคือรอบสามวินาทีเราจะมีรูปให้คุณดูว่าเป็นใครซึ่งเป็นบุคคลใด ในเครือของเซ็นทรัลพัฒนาหรือห้างใดในเครือเซ็นทรัลพัฒนาพร้อมนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อนนะครับ นี่คือรอบสามวินะครับ ถ้าใคร ตอบผิดนั่นคือเขาตกรอบนะครับ เริ่มที่คุณบุญยวี พร้อมแล้วคุณบุญยวี ไปครับ
กอบชัยจิราธิวัฒน์
ถูกต้องนะครับ เอาละครับต่อไปคุณวริศ พร้อมนะ ไปครับ
สุทธิชัยจิราธิวัฒน์ครับ
ถูกต้องนะครับ ต่อไปคุณวิทวิน พร้อมนะครับ ไปครับ
เตียงจิราธิวัฒน์ครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โหรอบแรกเก่งมากครับโอ้โหรอบแรกเก่งมากครับต่อไปรอบต่อไปเลยนะครับถ้าจะเป็นสถานที่หรือรูปอะไรก็ต้องตอบนะครับ คุณบุญยวีอีกรอบหนึ่ง ไปครับ
พีทจิราธิวัฒน์
ถูกต้องนะครับโอ้โหเก่งมากครับ คุณวริศ พร้อมนะฮะ ไปครับ
เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห คุณวิทวิน ไปครับ
เอ่อเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โหเก่งมากทุกคนเก่งมาก นะฮะทุกคนเก่งมากครบไม่มีใครตกรอบนั่นหมายความว่าทุกคนเข้ารอบไปสู่รอบคำถามชิงสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน เดี๋ยวไปพบกับรอบที่สองครับ เอาละครับกลับมาสู่รอบที่สองเป็นรอบของคำถามนะครับเพื่อจะชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน รอบแรกคือคุณวิทวิน นะครับ คำถาม ในเครือของบริษัทเซ็นทรัลนะครับ พัฒนาทำหน้าที่หลายอย่างทั้งพัฒนาดูแล จัดการ เครือของเซ็นทรัลกรุ๊ปต่างๆคำถามนะครับคุณวิทวิน ถามว่า บริษัทในเครือเซ็นทรัลกรุ๊ป นอกจากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนแล้ว ยังมีบริษัทในเครือ อะไรอีกบ้างฮะ
บริษัทในเครือมี สี่
โอ
สี่
้
มีอีกสี่บริษัทนะครับ รวมถึง C รวมทั้ง ซี อาร์ ซี ก็คือ Central Restaurant เอ้ย Central Retail Corporation นะครับ
ครับ
แล้วก็ ซี อาร์ จี Central Restaurant Group Centel เกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับโรงแรมนะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม จี คือ Central เอ่อ Marketing Group เอ่อผมขอตอบเลยดีกว่าครับ
ผมขอตอบเลยนะครับ
ครับผม
ตอบครับ
ซี อาร์ ซี ครับ
ซี อาร์ ซี ครับ จดนะครับทีมงาน
ซี อาร์ จี ครับ
ซี อาร์ จี ครับ
ซี เอ็ม จี ครับ
ซี เอ็ม จี ครับ
และ Centel ครับ
Centel ครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอเก่งนะครับ ทั้งหมดที่มาบอกถูกหมดเลยคุณพุทธวิน
แน่นอน
เดี๋ยวเราจะไปฟังคำอธิบายจากกรรมการบริหารของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน คุณกมลศักดิ์จิราธิวัฒน์ คุณกมลศักดิ์ครับ ได้ยินไหมครับ คุณกมลศักดิ์